ไปปลาปลาได้นะตีกัน ไอ้น่าจะว่าตอนตัดว่าตอนนี้ไม่ต้อง
เดี๋ยวนะคะแป๊บนึง
ไม่วันนั้นมันปลามันมาตัวที่ดำซึ่งมันซึ่งมันตัวเรียว
ดำ ตัวดำ มัน
ซึ่งวันนี้ปลาอวบ
ว่า
จำเป็นเลย
เอาได้รักโลเลย
มึงไหม
กัน
เอาเลือกลาว
เบียร์ให้เบียร์เบอร์ตีออกโลแล้วเลยอุ้ยอุ้ย
เขาเพื่อนเรามาแบ่งใกล้แบ่งกันไปได้ได้เรื่องนายกต้องใจเอาเรื่องมาแต่ไหนล่ะ
เออไม่ได้นะ
ต้องเป๊ะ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 นะ
อืม
เอารักโลกกันไม่ต้องไป
เด้เดี๋ยวว่านี่แปลกแล้วมันไม่แก่คนไล่รถไปไม่รู้
เออ เป็ดตรงใจว่า
เดี๋ยวเลยมันเกลือนี่
เปลือเนอะ
ใส่รถมาเลย
ไหนดิเลือดหมักไหม
เป็นหน้าไม่ที่เดียว
ไหนนี่ ชุดไหนนี่โอ้
ติดใจนี้ หัวเลยเป็ด เดี๋ยวเรา ไม่ไม่ดี
เดียวนะไม่เยี่ยม เอ็งปลาดุกเราไปปลาดุกมาไปไหนอ่ะ
ไปตุ้ม
ไอ้ก้องกะทิ ก้องในบางกะทินั่น เราต่ำกล้วยกล้วยกล้วยมันกล้วยตามัน ช่วย ตั้งไปอ่ะตั้งไปวะ
อืม
กินยาดิ
อยู่นะเดี๋ยวอันนี้
ไม่นิ่มมันจะไม่ได้เวลาเราทำ
เอกเบียร์คนเก๋เดี๋ยวรอกรอยดี
ไอเบียร์คนเก๋เดี๋ยวโรยกินได้เลย
ไม่ยอม
ไปกินข้าวก่อน
กินข้าวก่อนนะ
เออเดี๋ยวจะตั้งไอ้นี่แบบโกน
ล้างมือล้างมือกินข้าวก่อน
โป้ง
มันไหนมันไม่โป้งแต่เดียว
มาไหม
โป้งอะไรแต่ว่ามัน
สามตัว
มาในรถ
เออคนจี
เออดี
แมว
เก็บป่าตามมาถึงบ้านเลย
มาถึงบ้านเลยตึงโรวาเนี่ยแม่เริ่มน่ารักกว่าดีอ่ะ
เจ๊ก็มาช่วยแก
บ้าน ที่วัดวัดบ่บอกแกก็ปล่อย
ตุ้ง
เออ
แกตามปันนี้ปันนี้
ตุ้งลอยตุ้งลอย
ถ้าว่าเราไม่ตามกาคือแกไม่ตามกาพูดตัวตามไปเลย
ตุ้งไงอะตุ้งลอยตุ้งอะไรกันนะทิพย์
มันเราทำไปเลยออโต้โม่เลยแกจ่ายไปเลย
ตุ้งกี่ตัวอะ
มัน
ในหน้าหมอโตโม่เลย
ก็ว่าโตได้ไหมไม่ตายว่าไปเลยถึงถ้าว่าไม่ตายเลยก็โทร ไหนน่ะไม่ดีนะนี่ว่าอย่ามีกันนะ
แต่ตอบคนนู้นแต่คนนี้
นั่นแหละว่าแกเบื่อนั่นเลยปีก็ว่า
แต่เรานี่ช่วยก้นหนึ่งใจด้วยนี่
ปีก็ว่าอยู่ในหมู่บ้านไม่อยากอีตกไปแต่งนี่เข้าใจไหม
เอออยากอีช่วยอีเคยลำบากอยากอีช่วย
โอ้กระดาษชับมัน น้ำมันปลามจะได้ไม่ออก
อร่อย
อร่อย
อย่าติดหม้อดำไป
ธรรมชาติ
ไอ้ปลื้มมาวัดเพียง
ตักเลยตุ้ม เออต้องคนตักที่มัน
เจ้ารุ่นไม่กินก่อนเออเตนเออ
งัวจนตึ๊ก
ใช้ถ้วยคิดเล็กค่ะ
นี่เป็นลม
สาเหตุที่เรามาทำปลาดุกร้าก็เกิดจาก มีชาวบ้านนะคะเลี้ยงปลาเลี้ยงปลาดุกเพราะเป็นปลาที่เลี้ยงง่ายโตเร็ว แล้วปัญหาของเขาคือเลี้ยงแล้วไม่รู้จะเอาไปไหน เราก็เลยมาคิดกันว่าเราจะเอามาแปรรูปเพื่อขายในบ้านเราในเมืองจังหวัดตรังค่ะเพราะปลาดุกร้า ถ้าจะกินเราต้องนึกถึงพัทลุงหรือนคร ในจังหวัดตรังนี่ยังไม่มีใครทำ ก็เลยมีการรวมกลุ่มกันเกิดขึ้น แล้วก็ พัฒนาสูตรมาเรื่อยๆจนกลายเป็นสูตรของเราเองอะค่ะกลุ่มกลุ่มจริงจังก็ตั้งแต่วันที่สามสิบตุลาที่ผ่านมาค่ะ มีการจดแล้วก็ส่งเสริมให้ชาวบ้านนะคะเลี้ยงปลาดุกเลี้ยงในบ่อพลาสติกหรือเลี้ยงในบ่อดินก็ได้ค่ะทางกลุ่มรับซื้อกิโลละหกสิบบาทค่ะ ตอนนี้ถ้าเลี้ยงปลาดุกแล้วไม่ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีที่ขายนะคะทางกลุ่มรับซื้อตลอดค่ะ กิโลค่ะ
ค่ะ แต่ละครั้งนี่ทำประมาณกี่กิโลคะ
ครั้งหนึ่งเราทำปลาดุกเป็นนะคะสองร้อยกิโลค่ะมันจะเหลือเป็นปลาดุกร้าประมาณสี่สิบห้ากิโลค่ะต่อครั้ง
จุดเด่นของปลาดุกร้าของเราคืออะไรคะ
ของเราไม่ใช้สารกันเสียค่ะเก็บไว้ได้นานเพราะเราเป็นซีลสูญญากาศแล้วก็เราใช้ปลาดุกสดมาทำค่ะรสชาติมันจะหวานมันแล้วก็ออกเค็มนิดนึงแต่ถ้าเกิดเราซื้อจากที่อื่นอาจจะคนละรสชาติกันกลิ่นก็ไม่เหมือนกันของเรากลิ่นไม่ฉุนค่ะ
ใครสนใจติดต่อได้ทางช่องทางไหนบ้างคะ
ติดต่อได้ผ่านทางอบตนาโต๊ะหมิง หรือผ่านตัวดิฉันโดยตรงนะคะ ที่เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เก้า สาม หก สอง เก้า สาม หก แปด ศูนย์ ค่ะอันนี้เราขายเป็นแพ็คนะคะ แพ็คละหนึ่งร้อยบาท หรือใครสนใจเป็นกิโลก็กิโลละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ แล้วเรามีราคาส่งด้วยนะคะ ใครอยากเป็นตัวแทนจำหน่ายเรายินดีรับค่ะ
สามารถเก็บไว้ได้นานเท่า